สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคน สมองสุบอลทักทายสบายดียามสวยๆพี่น้องเนาะใกล้สิเที่ยง สิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ หังก็ได้ยังหายบนหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกให้แล้วได้พี่น้องเอ้ย ได้หกให้แล้ว โอ้เขาผู้บ่นี่ มึงมึง สงสัยเพิ่นปักลงบ่ดีมันผู้เด้นี่ จ้างคนดำนาพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย จักไอจักจาม หาเอื้อยไอ้น้องเฮือนไก่อินแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นมาซอยดำ โอ้มัน เหลือได้นี่เนาะ โอ้ใส่รถเข็นมาไฟเด้คนมาเนี่ย มินนี่บ่วะ สงสัยอยู่นี่ เดี๋ยวสิเอาไปเทไว้ให้ลุ่มพี่น้องเอ้ย มินนี่กับเสี่ยวเด้นี่ หกไห้แล้วพี่น้องเนาะ วันละสองร้อยพี่น้องเอ้ย วันละสองร้อยสองร้อยดำนาวันที่สองพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ได้ ให้หนึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ ดำได้ให้หนึ่ง แล้วก็รอบแรงก็บ่ได้ดำพี่น้องเอ้ยรอบแรงเขาก็ไถนา แม่มินนี่เพิ่นก็ ลกก้าไว้ ว่าสิได้สิบปลายพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แต่ว่าทีมนายุงบ่มา มาแต่ปะนุ้ยผู้เดียว ทีมนายุงตะกี้ว่าสิมาหลายคนอยู่พี่น้องเนาะทีมนายุง ทีมเอื้อยสาวจอยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่านนี่เพิ่นมาดำซอยอันเสี่ยวเพิ่นนี่เลยเนี่ย ก็เลยเอาให้เพิ่นนั่น หาคนงานมาให้ในเด้อว่า บัดแล้วแล้วเพิ่นบ่ได้มาคนคนที่เพิ่นหาให้ก็บ่ได้มานำกันพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าสิได้อยู่หาหกคนเจ็ดคน มาโลดว่ะ บัดแล้วเพิ่นบ่มาจ้อยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ได้บ่ท่านจะขึ้นบ่ เออ สิบเอ็ดโมง
ให้นี่คือใครใครอยู่ทางนั้น ให้นี่คือใครแน่
แข็งขนาดคนเนี่ย
เออ
มันน้ำลายบ่ตัวนี้ก็น้ำลายอยู่ค่ะคือบ่แข็งปานใด
บ่ให้ให้นี่นะเฮากวดเด้
อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อเฒ่าแก่เอ้ยแบบกวด
เฮากวดลง
ทรายลงไปโฮมแล้วเป็น
เออมันมันเลยเป็นหนังอยู่ได้บัดนี้
แล้วพอเพียงไทยละตัว
<laughs> ฮีพี่น้องเอ้ย
เย็บหัวมือแล้ว
ทีมงานเฮาสิโดดงานแล้วว่าซั่น
คนงานกับคันนั้นนี่ บ่อยากไว้แล้วว่ะ ใครนี่ก็คือใครอยู่นะ
ข้าชาติมันแล้วให้แต่เฮิงแล้ว
มันแข็งเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นแท่นแปะอยู่จนว่ายิกยิกยิกลง
มันโน้นแล้วกวดตัวโน้นลงมานะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ว่าเฒ่าแก่นะได้แนวนี้
ลง
<laughs> สิไหมแล้วเจ้ ไหมเท่าแก่
อันนี้นี่ขึ้นค่าแรง
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจ้เพิ่นโลด
อ่า ทีมงานสายจวดพี่น้องเอ้ย
แทงกูให้นะ
มือแรง มือแรงจักสิได้จักให้พี่น้องเนาะ แม่นทีมทีมโลก้าก็สิมาดำซอยอยู่มือแรงเนี่ย
มาใช่
เออพอใหญ่ค่าอีกคนหนึ่งโอ้ยซ้ำซี จวดเออแล้วนะนี่นะ ยังจักให้เนี่ยยัง
มันบ่แพง
เออโบยบ่แข็งบ่แข็ง อันนี้ยังว่าเขาคาดไว้แต่เช้าพุ่นเด้
แล้วจะเฮ็ดจะเทื่อยังว่า
อ่ะ บ่แข็งบ่แข็งบัดนี้นะ
เห็นคนมาซะก่อนจะค่ะ
เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ยังแปดพี่น้องเอ้ยแปดทั้งไฟ ไถไฟไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไปเด็กนะ
สบายดีลูกละอุ้ยคือเก่งแค่นี้นะ
แล้วบอกชื่อเพื่อนว่าเขาแล้วให้นะไปเบิกเอาเงินน้ำเจ้เพิ่นรอดว่ะ
คุณ
เบิกออกมา
โอ้ยเงินเราแห้งแล้วมาดำหน้ารับจ้างหมดเลยเอ้ยเจ้าดำงามๆขึ้นเราเด้อ อืม เราลื่นเจ้าอายุลื่นเจ้าปีสองปีเองนะฮะ จักปีแล้วเงิน สิบจะเพิ่นน่ะแปดปี สิฮอตเก้าแล้ว โอ้ยนายเสี่ยวเลยโหเก่งขนาดพี่น้อย
ดินแข็งแข็ง
แข็งว่าไร
พ่อก็อยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยตายตายตาย
เอาเอา สามคนสิแล้วให้เลยพี่น้องเอ้ยเก่งอะไรอันนี้
เนาะเขาก็หาอะไรอยู่เนาะ
อืมสิแล้วให้เลยได้นี่สามคนทำเสี่ยว
บ่บักใหญ่นะเด้
เสี่ยวยังโมเมนเสี่ยว
บ่แม่นบ่
ว่าทอมบ่แม่นทอมอีหยัง
<laughs> ขุนเลย
กินกระเพาะกะเพราผู้พ่อว่ะ
<laughs>
กูน่ะนะแต่ยังน้อยกินพอก็มันกระตบ
เออ
บัดมึงเพราะว่ากินผัดกระเพาะกะเพราจ้ะ
<laughs>
เขาอีพูดอีฮัทตะกี้ได้กินกับผักซี ก็สิแม่นอะไรไป อันตะกี้นะเจ้าว่ามันสิย่างบ่มันขี้ด่าชุกนะบ่
โอ้ยมันชุกบ่ทันเด้อมักซิดานะ
ตะกี้มันบ่ได้ย่างได้ด่าขี้ด่าชุกนี่
อ้าว มักซิดาชุกบ่ทันดอก
บ่ได้ชุกก็กินเฮ้ยมากน้อยๆมันน่ะเออ
<laughs>
กินหมากอ่อนมันนะบ่
กินก็แม่อีพึ่งนี่กกทางเขาอัน เม็นยาทีนี่
อืม
ห่วยผู้ว่าเราแค่ติ่งชีวะ หาจะเป็นพี่ตาเลยแม่อีพึ่ง
เออ โอ้กินจนหมดอะไรบ่
พกพิษเอาเนาะ
อืม
ยังบ่ โอ้ยดอกนี้อยู่กกมันได้สิได้ย่างบ่ขึ้นไปจูบ
บ่แม่นของเฮาไหน
มาบ่เป็นหนหมากบ่
ขึ้นมาแล้วไปจูบลักจูบดอกนี้ ดอกนี้กับแม่เจนนี่ขึ้นไปกินจนปากดำหมด ง่วงไม่เท่านั้น
<laughs>
มันมันหาวพันเอามากิ้วหาวไปแลกอันยางน้ำไปเขาเรียกแล้วเอายางมาแลก
ห้องไม่
อืม
เอาหมากหมากละเสร็จ
หมากหยังก็เอ้ย เออมางิ้วแลกยาง
กิ้วหาวนะหมากละเสร็จแล้วไม่เขาเรียก
ปลานุ่ยมาเพิ่มพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดซอยเด้อจังมาแล้ว
ไปดิ
ไป
มานุ่ยก็ได้มาช่วยก็
ปาหนุ่ยคนสวยจ้า
<laughs> ก็เลยมาสวย
แม่น
พี่น้องเอ้ย
สวยกันเลยมาสวยจ้าเฮ็ดรับจอบหลายทาง
งานหลายอย่าง
ปลานุ่ยก็เฮ็ดงานบ้านพี่น้องเนาะ
การบ้านอยู่บ้าน
พอได้ใช้เพิ่นก็ได้ เดือนละสี่พันบ่เอ้ย เดี๋ยว เฮ็ดงานบ้านพี่น้องเอ้ยเพื่อเพื่อแล้วเราสิแล้วงานบ้านแล้วจังได้มาเนี่ย
ต้องขายติบข้าวอีก
แม่น
คนเฮ็ดงานน้องสาวคนนั้นน้องสาว
เอาทุกแนว ปลานุ่ยนี่
เจ๊เขาแถวบ้านนั่นแหล้ว
ทำบ่สู้ก็อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่บ่รอด มีแนวใดเฮ็ดมีแนวใดได้หา
แข้งกระชูดำหน้าก็ได้
แนวใดได้เงินเอาหมด
หัวมือเดี๋ยวมันยังกระยา แล้วก็คมไปเขา
ใบเก่าก็เลย
แล้วก็ไปหาผัวเอาทำ
เฮ้ย ตัดทิมแล้วเฮ้ยใบเก่านะ ไม่เลื่อนตัวนั้น
แม่
โอ้ยบ่แล้ว
เออ
ไม่มาเดี๋ยวไม่เสียอีก
ไปแล้วสิเอาให้แล้วเขาบ่ได้นี่โอ้สามคนสิแล้วดีเลยพี่น้องเอ้ย อืมสิแล้วให้เขาดีได้นี่นะ มินี่ก็เก่งขนาดโอ้ใหญ่เสี่ยวอีก
เพื่อนมาม่วงนะเฮ้ยเองคืนเพื่อนไปเท่านั้นเพื่อนไปเท่าวัน
สบายดีป่ะลูก
<laughs> เก่งได้
เงินไหน
วานนี่ก็ เบิดเท่าได้มัดผู้สองเสี่ยวนี่
โอ้เองก็แม่เจนแล้วเฮ้ยกลางคืนคืนบกม่วงก็บอกแล้วเนาะ เราไป
พากันดำหน้าพี่น้องเอ้ย
ห่วงเนาะผู้เฒ่าตะกี้กันเนาะ
เล็กน้อยบ้านเฮาจังซี่แหละ แปดปีเก้าปี สิบปีเฮียนให้ดำนาเป็นเลยพี่น้องเอ้ย คือน้องเงินนี่ก็มาดำนารับจ้างอายุสิบปีนึงได้นี่หนูน้อยเจ้าก็อีกสองปีดำนารับจ้างนะลูก เออมันหักมี ส่วนอีนายเสี่ยวไปดำนารับจ้างมือ ก็ได้เลยเงิน ยับเข่าอีกในเด้ออย่าเอาห่างเลยเด้อนี่นี่ต่อเอ้ยเงินนี่ใส่อีกในกกหนึ่ง นี่มาต่อเอ้ยเงินนี่ นี่นะยำมาวางนี่เบิ่งดู ตัวหน้าเจ้าเด้อ เออ ความว้ายพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วมันอยากรับอยากนอนเลยได้นี่นะ ไถหน้ายาวผู้เดียวร้านมาซอยร้านขาดซอยซี่ให้พี่น้องเอ้ย ร้านซอยขาดซอยซี่ให้ กับ ไถฮะ โอ้ หมวยมวยรถสิมาซื้อหมูเจ้าบ่มีนี่ หมูยังน้อยอย่าพามาซื้อเด้อ อีก ยังอาหารอีกสิบปลายสอบพี่น้องเอ้ยคันคันบ่ซื้อเติม คือสิได้ปล่อย ยาวยาวพี่น้องเนาะ มีร้อยนะว่าจากดำก้าใหญ่ให้เห็นหมูดำผัดก้าบ่ใหญ่ก็ดำบัดนี้ <laughs> เอออดบ่ได้ที่บัดนี้ ผู้ใดก็ดำเลย เจ้าเอ๋ย
ไปกระยุบไปกระยุบมันใหญ่อยู่ในนาเด้อ
เออมันใหญ่อยู่ให้นะไผก็ได้ จักฮอดเดือนหรือบ่ได้กะอันนี้นะจักวันที่เท่าใดซ้ำตกนะ ลืมซะ
จังว่าคือว่าบางครั้งมันก็ตกอยู่
อืม เช้าปลายบ่ฮะของเฮา ของเฮาน่ะตกก่อนเอ้อน้อยอยู่ เออเออดะเอ้อน้อยนี่ตกน้ำลัง น้ำลังบ่แม่นสิหามื้อผู้จัก ปานนั้นเรายังหยิบก่อนหากก้าเรางามมัน ก้าเราพุ่นเราลาย
มันยาวอยู่
อืมมันยาวมันงามกว่าของชมเฮา อ่ะ บ่พี่ละวานมันอันนั้นละวานพอดีจุเฮาน่ะวานที่อันนี้ล้อเฮ้ย ง่ายมันจะมาจำเข็ม อืม ยาวยาวยาวพี่น้องเอ้ยสิแล้วเลย ทีมลกก้ากันลกพี่น้องเนาะ
ยังเลย
ทีมดำกระดำ
เออหน้าดำแล้วเว้ย
อืม โอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนในไลน์พี่น้องปกไปสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี